O7 คู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา สำหรับองค์ประกอบด้านข้อมูล สถานศึกษาจะต้องแสดงคู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงานที่ครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษา ใช้ยึดถือปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน และเปิดเผยอย่างน้อย 4 งาน มีรายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย 1. ชื่องาน 2. วิธีการขั้นตอนการปฏิบัติงาน 3. ระยะเวลาที่ใช้ในการปฏิบัติงาน และ 4. กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ย้ำอีกครั้งนะครับว่าสถานศึกษาต้องเปิดเผยอย่างน้อย 4 งาน โดยแต่ละงานต้องมีองค์ประกอบครบทั้ง 4 ด้าน คือ ชื่องาน วิธีการขั้นตอนการปฏิบัติงาน ระยะเวลาที่ใช้ในการปฏิบัติงาน และระบุกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สำหรับคะแนนของ O7 จะแบ่งออกเป็น 2 ระดับ คือ 100 คะแนน และ 0 คะแนน สามารถอธิบายได้ ดังนี้ 1. สถานศึกษาเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด สถานศึกษาจะได้รับคะแนน 100 คะแนนเต็มครับ 2. สถานศึกษาเปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด สถานศึกษาจะได้รับคะแนน 0 คะแนนครับ สำหรับตัวอย่างคู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงาน ท่านสามารถศึกษาได้จากท้ายคลิปนี้ครับ